AI ที่บอกเลยว่าศิลปินทุกคนรอคอย exactly.ai โยนรูปสไตล์ของตัวเองเข้าไป สามารถ prompt ภาพเป็นภาพใหม่ และเอาไปขายได้แบบสไตล์ของคุณเอง นี่ไงครับ โยนภาพสเก็ตขาวดำของเราเข้าไปนะครับ train โมเดลมันปุ๊บ เราตั้งชื่อให้มันอ่ะแล้วเราก็prompt มันได้ว่า อยากทำภาพแบบนี้เป็น hand เป็น pen เป็น chair พวกนี้มันก็สามารถสร้างภาพสไตล์เดียวกันกับที่เราโยนเข้าไปออกมาให้ได้เลยทำให้ศิลปินทำงานง่ายขึ้นนะนี่เขาก็มีโมเดลให้ทดลองด้วยเนาะเข้ามาผมบอกว่าเมื่อกี้ผมลองภาพสไตล์อ่ะนั้นผมขอภาพแบบนี้แล้วกัน แล้วลอง create ตาม prompt ที่เขาให้มาเราเปลี่ยน prompt ได้นะครับอ่ะเขาก็จะสร้างมาให้ 4 ภาพครับแบบนี้prompt มันคืออะไรวะเนี่ย A drawing seed box with leaf and cut fruit สมมุติเราอยากได้ภาพแบบนี้อีก แต่เปลี่ยน prompt a drawing of a cat run into the fire เดี๋ยวดูนะว่ามันจะสไตล์เดียวกันหรือเปล่านะครับอ๋อก็ไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยเหมือน แต่จริงๆเมื่อกี้ผมลองโมเดลแรกจะออกมาคล้ายๆกันอย่างเงี้ยครับ ซึ่งถ้าเราจะโยนภาพเข้าไปเองเราเป็นศิลปินเนาะ เราอยากโยนภาพเข้าไปก็คือเลือก new model ครับเขาจะมีอยู่3 step 1 อัพรูปต้องอย่างน้อย 512 พิกเซล มี 5 รูปขึ้นไปนะครับ เราก็จะลองให้ AI copy สไตล์จาก AI ด้วยกันเองนะครับ ผมเข้าไปที่ ChatGPT 4o เนาะ ให้ DALL-E สร้างภาพ watercolor cat dog house ซึ่งสไตล์มันก็จะต่างกันนิดนึงนะครับ man and woman นะครับ about car 5 รูป โยนลงไปใน exactly.ai นะครับ กดอัปโหลดนะครับ step ที่ 3 ไปเร็วๆเลยอ๋อมัน image to text ให้เรา โอเคอะนั้นลองแบบลองผ่านเลย ลองข้ามเลย คนมันเกินกว่าที่คิดไว้ มันใช้เวลา 60 นาทีเลยครับ เดี๋ยวมารีวิวในวันถัดไปเนาะ ดังนั้นถ้ามีการเปลี่ยนเสื้ออย่าตกใจนะครับ พรุ่งนี้มารีวิวต่อกัน
โอเค โมเดลของเราออกมาแล้วนะครับ มันจะขึ้นว่า new model peesamac เนาะชื่อของผมนะครับ เราก็สร้างไปเลย เป็นรูปอะไรดี เราใส่สไตล์สีน้ำลงไปเนาะ กระท่อมที่มีอันนี้คืออะไรและ flower ดอกไม้ เมื่อกี้ผมให้ลองสร้างกล้วยไปแล้วนะครับ แต่มันออกมาเป็นคนถือกล้วย a banana งงมากเหมือนกัน มีกล้วยอย่างเดียวด้วยอ่ะเห็นไหมก็จะออกมาเป็นกระท่อมแบบนี้เลย mood and tone ใกล้ๆกันนะครับ เนี่ยครับ เรายังสามารถ edit มันได้ด้วยนะครับ เช่นบอกว่า เฮ้ยอยากได้กล้วยอันใหญ่ๆอันเดียวอ่ะเฮ้ยลบกล้วยตรงนี้ให้ออกไปหน่อย มันจะให้เลือกว่าจะแก้หรือจะ cut สมมติผมกด cut ผมกด remove ปุ๊บ เห็นไหมมันจะแก้แค่จุดนั้นนะครับ แก้แค่จุดนั้น น้องกล้วยของเราหายไปแล้ว ก็จะได้ภาพตามที่เราต้องการมากขึ้น โอเค เมื่อกี้สิ่งที่ผมใช้ไปคือ 1 โมเดลเนาะเขาให้ train ได้ 3 โมเดลนะครับ แล้วก็ gen ไปประมาณ 9 รูป ขอดูนิดนึง อ่ะโอเค แปลว่า 1 รูปที่มันจะมี 4 เวอร์ชันเนี่ยเขานับเป็น 1 ใน 25 กดดาวน์โหลด อ่ะโอเค แปลว่าจริงๆแล้วเขาสร้างมาในไซส์เล็ก 1024คูณ1024 ก็ใหญ่ระดับหนึงแล้วเนาะ แต่ถ้าจะใช้ upscale เป็น 4K นะครับ มันสามารถ upscale ให้ได้ด้วย แต่ต้องจ่ายเป็นเวอร์ชัน Pro เท่านั้น ราคาครับ exactly.ai เนี่ยมีอยู่ประมาณ 3 ราคาเนาะ เข้ามาจะ default ที่ basic นะครับ ใช้ free forever เลย ก็คือ train ได้ 3 โมเดล สร้างได้ 25 รูป แค่ 25 รูป ไซส์ 1024คูณ1024 แต่ถ้าอยากจ่ายตังค์เราจะได้ประมาณ 5 โมเดล per month นะ เยอะระดับหนึงเลย เราสร้างได้ 250 รูป per month นะครับ แล้วไซส์ก็คือ 4K อ่ะ private generation ด้วยคือสิ่งที่เราสร้างมาจะไม่ได้แชร์ให้คนอื่นเห็นเนาะ น่าสนใจ แต่ถ้าอยากได้ unlimited นะครับจ่าย 50 เหรียญต่อเดือน สำหรับผมที่ใช้รูปตั้งต้นมาจาก DALL-E เนาะ เป็นการทดลองให้ทุกคนดูนะครับ แต่ถ้าศิลปินมีรูปของตัวเองอยู่ เอาเข้าไป train โมเดล และสามารถสร้างรูปใหม่ๆ สไตล์ของตัวเองได้ อันนี้น่าจะตอบโจทย์ศิลปินหลายๆ คนแน่นอน Artist คนไหนสนใจเจ้า tool นี้นะครับ ไปลองใช้กันได้ที่ exactly.ai.